วันนี้ก็เราก็ได้ขึ้น ขดลวด ขดลวด ทั้งหมดสี่ขด สามเฟส สี่ขด เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม เฟสหนึ่งนี่ อยู่ข้างใน มาหาเฟส มาหาขดที่สอง ออกจากขดที่สองมานี่ เข้าขด ที่สาม เฟสที่หนึ่งนะ ออกจาก ขดนี้เข้านี่ เข้าเส้นนี้ ยังไม่ได้จ้ำกัน หางก็มาจ้ำรวมกันสามสามเส้น เฟสสอง เข้านี่ ออกนี่เข้านี่เข้านี่ ออกนี่เข้านี่ ออกนี่เข้านี่ เข้าขดนี้ เฟสสาม เฟสสาม ออกนี่ เข้านี่ออกนี่ เข้านี่ แล้วก็มาจ้ำรวมกัน เฟสสามก็คือเห็นนี้ เฟสสามท้ายสุด เฟสสาม ทีนี้ก็เอาไปใช้งานหนึ่งสองสามเราไปใช้งาน นี่ก็เป็นมอเตอร์ของ มอเตอร์ของ ของแอร์ แอร์ระบายความร้อน มอเตอร์มันเสีย เราก็เลย ตัดออก จะไปทำกังหันลม ตัวนี้พันสามสิบรอบนะครับ ขดละสามสิบรอบ ทั้งหมด พอสามสิบรอบมันเต็มนี่พอดี เต็มสล็อตพอดี ที่เสียบนี่ก็ไม้ไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไป แล้วก็ไปอาบน้ำยา พันเสร็จก็ไปอาบน้ำยา ขดหนึ่งทำ ขดหนึ่ง พันสามสิบรอบ นี่เดี๋ยวไปติดแม่เหล็ก กึ่งออกมาแล้วติดแม่เหล็ก แม่เหล็กยังไม่มี มีสามก้อนเอง สามสิบ คูณ คูณสิบคูณห้า แม่เหล็ก สามสิบคูณสิบคูณห้า ดีโอไดเนียม เดี๋ยวเราก็ไปติดแม่เหล็ก ติดตั้งกังหันลม ตอนแรกว่าจะพันสามสิบห้า สามสิบห้ารอบ เข้าไม่ได้ เข้าสล็อตไม่ได้ เลยตกลงต้องพันสามสิบ ลวดนี่ก็เบอร์ เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าลวด แกนมันนี่ก็ สิบสองมิล แกนนี่สิบสองมิล นะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำกังหันลมดู เดี๋ยวเราไปเชื่อม เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม อันนี้ก็จำรวมกัน ถ้าไม่จำรวมกันก็ออกมาทั้งหมดก็ได้เอาออกก็ได้ ทั้งหมดมันจะเป็นหกเส้น แล้วแต่เราจะทำ แต่ตอนนี้แม่เหล็กยังไม่ครบ เหล็กมีสามก้อนหนึ่ง โอเคนะครับ ไปหาทำดูครับ